สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Heaven Ties Newscast รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของโลกนวัตกรรม เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงที่เราทุกคนต้องจับตาดูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ่งขวัญและธนามี 5 ข่าวเด่นที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ ซึ่งสะท้อนถึงทิศทางอนาคต ทั้งในบ้านเราและบนเวทีโลก พร้อมอัปเดตสถานการณ์สำคัญที่ไม่ควรพลาดค่ะ
ขอเริ่มต้นด้วยข่าวดีจากประเทศไทยครับ เดือนสิงหาคม 2568 นี้ ประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นสู่การเป็นศูนย์กลางด้านอิเล็กทรอนิกส์และปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI อย่างเต็มรูปแบบครับ
ใช่ค่ะธนา มีการจัดงาน THECA 2025 ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22 สิงหาคม ซึ่งแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมในบ้านเราได้อย่างชัดเจน และที่น่าจับตาคือ สถาบัน FKIII ได้วางแผนยุทธศาสตร์ใหญ่ เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นผู้นำด้าน AI ในอาเซียนภายในปี 2580 โดยมุ่งเน้นสร้างบุคลากร AI จำนวนมากมารองรับการเติบโตนี้เลยค่ะ
นอกจากเรื่อง AI แล้ว ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในบ้านเราก็คึกคักไม่แพ้กันครับ อย่าง Mercedes-Benz เองก็เตรียมเดินสายการผลิตรุ่น CLA EV ในประเทศที่โรงงานธนบุรีประกอบรถยนต์ปลายปีนี้ ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ 800 โวลต์ ส่วน BYD ก็ยังคงขยายเครือข่ายสถานีชาร์จและศูนย์บริการอย่างต่อเนื่องครับ
และยังมีการเปิดตัวรถยนต์ XPENG G6 เข้าสู่ตลาดไทยอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 1,439,000 บาท พร้อมลุยตลาดผ่าน 12 โชว์รูมทั่วประเทศ เพิ่มตัวเลือกให้ผู้บริโภคที่สนใจรถยนต์ EV มากขึ้นอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าไทยเรากำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังเลยทีเดียวค่ะ
มาต่อกันที่ประเด็นสำคัญระดับโลกที่เชื่อมโยงกับประเทศไทยครับ กับบทบาทของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม หรือที่เราคุ้นเคยกันในนามกรมลดโลกร้อนครับ
เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา กรมได้จัดกิจกรรมครบรอบ 2 ปี ณ อาคารกรม กรุงเทพมหานคร พร้อมนำเสนอผลงานภายใต้แนวคิด Collective Climate Action ร่วมพลังใจลดภัยโลกร้อน ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นของไทยในการรับมือกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่นับวันยิ่งทวีความรุนแรงค่ะ
และผลงานที่น่าชื่นชมคือ ในปี 2562 ไทยเราสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 65.23 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งถือว่าบรรลุเป้าหมายรายปีที่วางไว้ครับ
ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการยกระดับเป้าหมาย NDC 3.0 โดยตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิไม่เกิน 152 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ภายในปี 2570 กรมยังมุ่งสร้างการเปลี่ยนแปลงจากฐานราก สนับสนุนเครือข่ายชุมชน และโรงเรียนต้นแบบสังคมคาร์บอนต่ำ พร้อมพัฒนาแพลตฟอร์มกลาง จัดเก็บข้อมูลก๊าซเรือนกระจกของประเทศ และระบบติดตามผล NDC Tracking System เพื่อเป็นฐานข้อมูลสำคัญสำหรับการกำหนดนโยบายในอนาคตด้วยค่ะ
เปลี่ยนมาที่ข่าวในแวดวงการเงินกันบ้างครับมิ่งขวัญ
ค่ะธนา บริษัท CardX ผู้ให้บริการด้านการเงินชั้นนำของไทย ได้ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีไปสู่สถาปัตยกรรมแบบคลาวด์หรือ Cloud-Based Architecture และยังนำ AI มาขับเคลื่อนธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับมิ่งขวัญ นี่ถือเป็นความสำเร็จระดับภูมิภาค ในการย้ายข้อมูลบัตรเครดิต และสินเชื่อบุคคลกว่า 3 ล้านบัญชีขึ้นสู่ระบบคลาวด์ได้อย่างสมบูรณ์ และทำให้ CardX คว้า The Best Cloud-Based Technology Initiative in Thailand จาก The Asian Banker Thailand Excellence in Retail Finance and Financial Technology Award 2025 มาครองได้สำเร็จครับ
การย้ายข้อมูลขึ้นระบบคลาวด์นี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการดำเนินงานได้อย่างมหาศาลค่ะ และการนำ AI มาใช้ก็ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ปรับปรุงการให้บริการลูกค้าให้เป็นส่วนตัว หรือ Hyper Personalization และที่สำคัญคือยกระดับความปลอดภัยด้วยระบบ Double Fraud Detection ที่ใช้ AI และ Machine Learning ตรวจจับพฤติกรรมการใช้งานบัตรที่ผิดปกติแบบ Real Time ทำให้มั่นใจในทุกการทำธุรกรรมค่ะ
ขยับไปดูภาพรวมวิกฤตสภาพภูมิอากาศโลกกันบ้างครับมิ่งหรัน สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับ
น่าเป็นห่วงมากค่ะธนา โดยเฉพาะเดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมา อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกสูงกว่าช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมถึง 1.6 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายที่อาจทำให้เป้าหมายการจำกัดอุณหภูมิโลกไม่เกิน 15 องศาเซลเซียส หลุดลอยไปได้ค่ะ
และที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกังวลเป็นพิเศษ คือสถานการณ์ในแอนตาร์กติกาครับ น้ำแข็งทะเลกำลังลดลงในอัตราที่เร็วกว่าอาร์กติกถึง 3 เท่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ลูกเพนกวินจักรพรรดิตายลงจำนวนมากจากการจมน้ำหรือแข็งตัวตาย ซึ่งน่าหายใจมากครับ
ไม่เพียงแต่นั้น การพังทลายของวงจรกระแสน้ำวนแอนตาร์กติกา ยังส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศ และระบบนิเวศทั่วโลก รวมทั้งลดความสามารถในการดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยค่ะ วิกฤตนี้กำลังเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงและใกล้ตัวเราขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ปิดท้ายกันที่เทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่วันนี้ก้าวเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วครับ นั่นคือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเองครับ
ใช่ค่ะธนา เดือนสิงหาคม 2568 นี้ AI กำลังก้าวข้ามจากการเป็นเพียงอุปกรณ์ไปสู่ระบบอัจฉริยะเต็มรูปแบบ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การเปิดตัว Google Pixel 10 Series ที่ผสาน Gemini AI เข้าไปในระบบอย่างลึกซึ้ง ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ที่ฉลาดและเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ
และการขยายตัวของ AI Agents ซึ่งเป็นระบบ AI ที่สามารถดำเนินการและตัดสินใจได้มากขึ้นกำลังนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ ด้านจริยธรรมและกฎระเบียบที่ต้องคิดถึงครับ
ไม่เพียงแต่นั้น หลายองค์กรยังพิจารณาแต่งตั้ง CEO AI เพื่อดูแลกลยุทธ์ด้าน AI โดยเฉพาะ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของ AI ในระดับการบริหารอย่างแท้จริงค่ะ
เรายังเห็นการนำ AI ไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมครับ เช่นการท่องเที่ยวที่ททท ดึง AI มาขับเคลื่อนด้วยข้อมูลพฤติกรรม เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน TAT AI ที่จะให้คำแนะนำการเดินทางส่วนบุคคล ตามข้อมูลทางโหราศาสตร์ หรือ Grab ที่ใช้ AI แปล 9 ภาษา ดันบริการ Delivery ให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ
แต่ความก้าวหน้าของ AI นี้ก็มาพร้อมคำถามเกี่ยวกับฟองสบู่ AI และการใช้จ่ายมหาศาลของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ในการพัฒนา AI CEO ของ OpenAI ยังออกมาเตือนว่าอาจเกิดฟองสบู่ในวงการ AI ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปว่าทิศทางของ AI จะเป็นอย่างไรในอนาคตอันใกล้
และนี่คือ 5 ข่าวเด่นที่ Heaven Tides Newscast นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ
เราหวังว่าข่าวสารเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้ติดตามความก้าวหน้าของโลกใบนี้ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับ ฝากให้กดไลค์ กด Subscribe และ Follow รายการของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ